ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิต เสริมมงคลชีวิต ชิเนกะทะลิยัง ทาเนนะ ชิเนกะทะริยัง ทาเนนะ ชิเนกะทะริยัง ทาเนนะ พึงชนะความตนีด้วยการให้ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวด ฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็อาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม ตลอดทั้งข้อมูลทางสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ของเว็บไซต์ แอร์โฟร์ไทย ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับลักษณะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เรามาติดตามไปด้วยกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออกในระดับบนปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ยัง คงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตลอดทั้งภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับบริเวณยอดดอย ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและยอดภูก็ยังคงมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทย ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพที่เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพ อากาศแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง และควรเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในตอนเช้าไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อน โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ตอนล่างควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ คาดกันว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากโดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วง หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยมีการแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบสี่ถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสาม ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดโดยมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเราเลื่อนมาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม คาดการณ์ว่า ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว ส สิบถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเราเลื่อนลงมาติดตาม การพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วเลื่อนมาติดตามการ พยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคตะวันออก ประจำวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้นได้แยกออกเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับผมลักษณะอากาศทั่วไปของภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับผม แล้วข้ามฝั่ง มาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยคาดการณ์ว่า จะมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับผม แล้วเลื่อนขึ้นมาติดตามการ พยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อน กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสมีลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ ล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ กรุงเทพมหานครจะมีอากาศลักษณะทั่วไปเป็น ค่อนข้าง ค่อนข้างเย็นนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนวัน จันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั้น คาดการณ์ว่าท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส มีความเร็วลมประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ลักษณะอากาศทั่วไปของกรุงเทพมหานคร ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน คาดการณ์ว่าจะมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับกรุงเทพมหานครครับผม เรามาติดตามการคาดการณ์อุณหภูมิ ประจำวัน ของประเทศไทยและสปป.ลาวกันครับผม โดย มีการสุ่มตัวอย่าง บางเขตบางจังหวัดมานะครับผม ซึ่งเป็นตัวแทน ของจังหวัดตามภาคต่างๆของประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้จาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วง เรามาติดตามอุณหภูมิกันในช่วงเวลา แปดนาฬิกา ของวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์กันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วง ตอนเช้าวัน เวลา แปดโมงเช้าส่วนใหญ่ประเทศไทยและสปป.ลาวมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับผม คาดกันว่าวันนี้ในช่วงตอนกลางวัน อุณหภูมิโดยภาพรวมจะสูงนะครับผม ค่อนข้างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศค่อนข้างร้อนครับในตอนกลางวัน และก็อากาศก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าที่ควรนะครับผม ความเย็นก็ มีพอสมควรโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและก็สปป.ลาวในช่วงตอน ค่ำนะครับผม แล้วก็ดึกๆมาก็มีอากาศหนาวเย็นพอสมควรนะครับ โดยภาพรวมของบรรยากาศสำหรับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผม โดยเวลา แปดโมงเช้าคาดการณ์ว่าท่าขี้เหล็กอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เชียงราย ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ขุนยวมเชียงใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อำเภอปัวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด อำเภองาว ยี่สิบหก อมก๋อย ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง อุตรดิตถ์ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า แม่สอด ยี่สิบแปด อุ้มผาง ยี่สิบหก พิษณุโลกอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ลมสักและวิเชียรบุรีตลอดทั้งนครสวรรค์ อยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ทองผาภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยาคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในช่วง แปดโมงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง กรุงเทพมหานครค่อนข้างร้อนครับในตอนเช้า อยู่ที่ สามสิบ สามสิบสอง องศาเซลเซียส สวนผึ้งอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส สระแก้ว ยี่สิบ สิบเก้า จันทบุรีก็ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ระยอง สามสิบ นะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นหัวหินอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อยอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส เกาะสองอยู่ที่ ยี่สิบเก้า สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่าของจังหวัดพังงาอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรัง หาดใหญ่ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นครศรีธรรมราช อุณหภูมิช่วงเช้า แปดโมงเช้า นครศรีธรรมราชในช่วง แปดโมงเช้า อุณหภูมิคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส จังหวัดภูเก็ต จังหวัดตรัง และจัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ยะลา อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส นะครับผม ในช่วง แปดโมงเช้า อุณหภูมิ ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม จังหวัดเลยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด อุดรธานี บ้านธาตุ นครพนม อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มุกดาหาร ยี่สิบแปด โพไซ โพชัย และขอนแก่น อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ทางอีสานใต้ อุบลราชธานี สุรินทร์ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส นครราชสีมา อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับประเทศไทย วันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับผม ร้อนแต่เช้าเลย สำหรับสปป.ลาวนั้น อุณหภูมิในช่วง แปดโมงเช้า คาดการณ์ว่าเมืองไซ เมือง เมืองไซ อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา โบ ยี่สิบสาม หลวงพระบาง ยี่สิบหก องศา ป่าชัยบุรี ยี่สิบหก องศา โพนสวรรค์ ยี่สิบสี่ นะครับ พ่อแม่พี่น้อง นครหลวงเวียงจันทร์ ยี่สิบหก องศา ปากซัน ยี่สิบเจ็ด องศาครับผม ท่าแขก ยี่สิบเก้า องศา เซโปน อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส นะครับ ในช่วง แปดโมงเช้า แล้วก็ปากเซและอัตตปือเท่ากันคือประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ครับผม ในช่วง แปดโมงเช้านะครับ พ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามอุณหภูมิตัวแทนอุณหภูมิในช่วงประมาณเที่ยงวันนะครับผม อุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวัน ของประเทศไทยและสปป.ลาวค่อนข้างมากนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ ท่าขี้เหล็กอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศา เชียงราย อยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ขุนยวม ยี่สิบแปด เชียงใหม่ ยี่สิบเก้า อำเภองาว สามสิบสอง อำเภอปัว จังหวัดน่านอยู่ที่ สามสิบเอ็ด อมก๋อย ยี่สิบเจ็ด อุตรดิตถ์ สามสิบสี่ พิษณุโลกก็ สามสิบสี่ นะครับพ่อแม่พี่น้อง แม่สอด สามสิบสาม อุ้มผาง สามสิบเอ็ด หล่มสัก สามสิบห้า ครับผม วิเชียรบุรี สามสิบสี่ นครสวรรค์ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทองผาภูมิ สามสิบสอง กรุงเทพมหานครและพระนครศรีอยุธยาเท่ากันคือ สามสิบหก องศาเซลเซียส สวนผึ้ง สามสิบสี่ สระแก้ว สามสิบสาม จันทบุรี สามสิบสอง ระยอง สามสิบเอ็ด ครับผม ในช่วงประมาณช่วงเที่ยงนะครับผม หัวหินอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ประจวบก็ สามสิบ ครับผม บางสะพานน้อย สามสิบสอง เกาะสอง จังหวัดระนองอยู่ที่ สามสิบ ตะกั่วป่าจังหวัดพังงาและจังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่ากันคืออยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียส นครศรีธรรมราชและจังหวัดภูเก็ตก็เท่ากันครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตรังอยู่ที่ สามสิบสี่ หาดใหญ่อยู่ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสาม ยะลานั้นคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวันของวันที่ สิบห้า ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย จังหวัดเลยอยู่ที่ สามสิบสาม อุดรธานีบ้านธาตุนครพนมอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง มุกดาหาร สามสิบสี่ โพชัยและจังหวัดขอนแก่นอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ทางอีสานใต้จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์และนครราชสีมาอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเคลื่อนมาติดตามอุณหภูมิในช่วงเที่ยงวันของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สำหรับสปป.ลาวกันครับผม เมืองชัยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาโบอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพ่อแม่พี่น้อง หลวงพระบาง สามสิบสอง ชัยบุรี สามสิบเอ็ด นครหลวงเวียงจันทร์ก็ก็ สามสิบเอ็ด ปากซันก็ สามสิบเอ็ด ครับผม ท่าแขก สามสิบสี่ นะครับผม เซโปน สามสิบสาม ปากเซ สามสิบสี่ อัตตปือ สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผม โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าช่วงบ่ายตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิค่อนข้างสูง ถือว่าค่อนถือว่าร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว เนื่องจากมีหลายพื้นที่อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ขึ้นไปนะครับผม ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งก็ควรเตรียมตัวด้วยนะครับผมเตรียมน้ำดื่มไว้ให้พอเพียงตลอดทั้งใส่เสื้อค่อนข้างปกคลุมให้มิดชิดหรือทาโลชั่นกันแสง ยู วี นะครับผมกันแดดนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าจะให้ดีก็สวมแว่นตาด้วยก็ดีครับผมเนื่องจากว่าอุณหภูมิสูงอย่างนี้ก็หมายความว่าทาง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสสูงตามไปด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่ากระแสลมได้มีการอ่อนตัวลงมานะครับผมเรามาติดตามอุณหภูมิ ความหนาวในช่วง หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก กันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับอุณหภูมิในช่วง หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก นั้นพบว่าท่าขี้เหล็กอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียส เชียงราย สิบห้า ขุนยวมอยู่ที่ สิบ หก นะครับพ่อแม่พี่น้อง เชียงใหม่อยู่ที่ สิบแปด งาว สิบเก้า อำเภอปัวอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส อุตรดิตถ์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อมก๋อยค่อนข้างเย็นและหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง หกโมงเช้าคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส แม่สอด สิบแปด อุตรดิตถ์ ยี่สิบ องศาเซลเซียส พิษณุโลก ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส หล่มสักอยู่ที่ ยี่สิบสาม นครสวรรค์และวิเชียรบุรีเท่ากันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อำเภอแม่สอดที่ สิบแปด อุ้มผางของจังหวัดตากอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสครับผม ส่วนทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สวนผึ้งอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสครับในช่วง หกโมงเช้า พระนครศรีอยุธยาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครในช่วง หกโมงเช้าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม สระแก้วอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส จันทบุรี ยี่สิบสี่ ระยอง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาทางภาคใต้ ภาคใต้หัวหินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา ประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบสี่ องศา บางสะพานน้อย ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เกาะสอง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานี ยี่สิบสาม ตะกั่วป่าก็ ยี่สิบสาม นะครับผม ส่วนนครศรีธรรมราชอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ในช่วง หกโมงเช้านะครับผม อุณหภูมิที่กล่าวมา ภูเก็ตอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดตรัง จังหวัดตรังและอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ยะลา คาดการณ์ว่าอยู่อุณหภูมิ ในช่วง หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก คาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามอุณหภูมิในช่วง หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม จังหวัดเลยอยู่ที่ สิบเก้า องศา อุดร และบ้านธาตุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา นครพนมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา มุกดาหาร ยี่สิบเอ็ด องศา โพชัยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอนแก่นคาดกันว่าอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ส่วนทางอีสานใต้นั้น อุบลราชธานีและสุรินทร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา นคร นครราชสีมาอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม แล้วข้ามฝั่งมาติดตามอุณหภูมิกันสำหรับทางสปป.ลาวในช่วง หกโมงเช้าของวันที่ สิบหก นะครับพ่อแม่พี่น้อง เมืองไซอยู่ที่ สิบสาม องศา โพอยู่ที่ สิบสาม ครับผม หลวงพระบาง สิบเจ็ด ชัยบุรี สิบแปด องศา โพนสวรรค์ สิบสี่ องศาครับผม นครหลวงเวียงจันทร์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา และก็ปากซันก็ ยี่สิบเอ็ด องศาครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนท่าแขกนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับผม เซโปน ยี่สิบสอง ครับพ่อแม่พี่น้อง ปากเซและอัตตปืออยู่ทั้งสองแขวงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมก็พอสรุปได้ว่าประเทศไทยและสปป.ลาวนั้น ช่วงตอนกลางวันจะมีอากาศอบอ้าวและร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงช่วงค่ำคืนก็จะมีอากาศเปลี่ยนแปลงพอสมควร โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็สปป.ลาวจะมีอากาศค่อนข้างยังหนาวเย็นอยู่นะครับผม ส่วนทางภาคกลางและกรุงเทพมหานครตลอดทั้งภาคใต้นั้นอุณหภูมิค่อนข้างสูงครับ ในช่วงตอนกลางวัน และก็ในช่วงตอนกลางคืน อุณหภูมิก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ แต่ก็จะมีลมเข้ามาช่วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคกลางและก็ทางกรุงเทพมหานครตลอดทั้งภาคใต้ ความรู้สึกความร้อนหนาวก็จะลดลงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามรายงานสรุปค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของสถานการณ์ พี เอ็ม สอง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยสายข้อมูลจาก แอร์ โฟร์ ไทย ดอท คอม เป็นข้อมูลที่ประกาศในวันที่ สิบเจ็ด เอ่อ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับผม โดยพบว่าประเทศไทยเราส่วนใหญ่ทุกพื้นที่ก็ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉลี่ยอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับผม มีภาคใต้ที่มีคุณภาพอากาศค่อนข้างดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพื้นที่ที่มีค่าเฉลี่ยมาตรฐานเกินมาตรฐานในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือจังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ เชียงราย น่าน พะเยา ลำปาง แพร่ ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคเหนือนั้นมีค่าเฉลี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ถึง เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดแปด ถึง สามสิบเก้าจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและภาคตะวันตกมีค่าเฉลี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม ถึง หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร กรุงเทพมหานครมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า ถึง หก ถึง หกสิบสี่จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนภาคใต้นั้นโดยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี คือมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบจุดเก้า ถึง สามสิบห้าจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยค่าเฉลี่ยมาตรฐาน พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ควรเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการคาดการณ์ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับผม เป็นการประกาศในช่วง เจ็ดโมงเช้า โดยพบว่าปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เกินเกณฑ์มาตรฐาน ตรวจวัดได้ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ถึง ห้าสิบแปดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในภาพรวมพบว่าปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยภาพรวมเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ในอยู่ในช่วง สีส้มนะครับพ่อแม่พี่น้องคือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพคือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหก ถึงถึง เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนวันนี้ช่วงเช้าคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นสีส้มอยู่ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่ามีค่าเฉลี่ยลดลงนะครับผม เกือบทุกเขตครับ มีคาดการณ์ว่าทุกเขตจะมีโอกาสลดลงนะครับสำหรับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ที่บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม โดยในช่วงเช้านี้ไม่มีสีแดงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลืองเข้ามามากขึ้นนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสีเหลืองก็คืออยู่ในลักษณะคุณภาพปานกลางครับพ่อแม่พี่น้อง แต่โดยภาพรวมแล้วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่า ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นผลดีครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะออกมาในบริเวณพื้นที่กลางแจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการเตือนอยู่นะครับผมว่าถ้าออกมาในพื้นที่กลางแจ้งก็ขอให้สวมใส่หน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับพ่อแม่พี่น้องหรือเตรียมตัวมาใส่กระเป๋ามาด้วยก็ดีครับผมเพราะว่าในบางเขตอาจจะมีคุณภาพของอากาศที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมโดยเฉพาะเขตที่อยู่ในย่านธุรกิจนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากมีการสัญจรผ่านไปมาของรถลานะครับผมซึ่งทำให้ฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราวันนี้ก็พอสรุปได้นะครับว่ายังอยู่ในลักษณะที่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนและก็ร้อนมากในตอนกลางวันนะครับผมวันนี้ซึ่งคาดว่าเป็นวันแรกครับที่มีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนมากสำหรับประเทศไทยในช่วงตอนกลางวันรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมก็จะเป็นลักษณะว่าร้อนในตอนกลางวันและก็เย็นในตอนค่ำคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ในการทำงานหรือทำภารกิจ ภายนอกอาคารนะครับผมหรือทำอาชีพเกษตรกรรมในบริเวณกลางแจ้งซึ่งอากาศมันค่อนข้างร้อนและรวมไปถึงการความเข้มข้นของ ยู วี ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม